เครปอร่อยมากนี่นะเจ้าของ
ดูแล้วนะคะ
นี่ชื่อร้านเครป
เครป ลองถูก
ลูกค้าตอนเย็นบ้านน้ำตก แล้วก็ นี่โยนนี่นี่ ฟิดดาไปไหนฟิดดามาด้วยฟิดดาว
Itu deh.
นี่นะทุกคนเครปแป้งดีมากของชั้นนมเดือดแล้วก็ฝอยทอง
Lah, no.
อร่อยมาก ร้านนี้อร่อยลองถูกนะ15 บาท2ไส้3ไส้20 บาทใครอยากซื้อก็มาที่มอลาได้เลยนะครับ นี่นะเจ้าของเครป
อร่อยค่ะ
นี่นะทุกคนมีแยมมีแยม
แย้มมีแย้มอ่ะ
มีแยม
มีแย้ม
แยมสตรอเบอรี่
ทองแดงก็เริ่มความมาแล้ว เอ๊ะ เอาจ้าแม่ ซื้อไปเรื่อยๆก็
นี่
Bola.
ลดเลย
อุมาตอนgini
ได้แล้ว
ที่ไหนก่อน
ฮะดีเลย
Bola.
เอออุมาไม่ได้
ก็แล้วค่ะดิ
เฮ้มกรตุสุกุกุมาสุกุใช่ไหมคะเฮ้ร้านเหมาะราถ้าจะอุดหนุนก็มาดูปักร้านเหมาะรากันนี่มาตามเรามานี่นะคะเครปลองถูก เครปลองถูกมาดูกันวิธีทำนี่นะเตาหนึ่งเตาสองเราเลือกเตาหนึ่งทุกคนมาดูกัน ลูกค้าก็เยอะ
Bola itu ai sudah dah begitu.
Gapo umma.
นี่นะทุกคนลูกค้าเยอะมากทุกคนใครจะรับซื้อก็คือเรดเครปลองถูก นี่นะคะทุกคน ถ้าใครอยากซื้อก็จำรสนี้ไว้
รสซาเล้ง
มันจะเขียนคำว่าเครปลองถูก มันจะไปที่เตระรุบุซามา เตระรุบุซามาจะไปนะ รายแล้วก็ตาก็จะไปแบบว่าไปทุกมุมใครอยู่บ้านเตระก็ถ้าเห็นเมาะลาก็คือช่วยอุดหนุนนะใครเห็นเมาะลาล่ะ ถ้าแป๊บนึงเมาะลาล่ะ เมาะลาถ้าเมาะลาไป เอ้ยแป๊บนึงถ้าเมาะลาอยากไป ก็ดูเตระใครเจอเมาะลาก็อุดหนุนได้เลยนะคะ
ใช่
ไม่กดติดตามbanyak deh. Udah ni deh.
ชื่อร้านชื่อ ร้านเครป ลองถูก
กดติดตามเยอะๆนะครับ
ใน YouTube
บอกต่ออร่อยมาก
อร่อยมากๆเลย มาซื้อกันเยอะๆ
อร่อยถูกใจพอกินอีกคำถูกมันก็จะติดคอ
ถูกลืม ถูกลืม
เปล่าติดคอ
โมละอย่าถูกลืมก็พอ ติดใจได้อย่าถูกลืมนะ